และแล้วนะครับวันที่ผมรอคอยมานานก็มาถึงเปิดการ์ด Time ตอนนี้นะฮะกล่องเขียวของเราได้หมดแล้ว นั่นหมายความว่าซีรีส์กล่องเขียวมันได้จบลงแล้วยังไงล่ะ วันนี้เนี่ยฉันจะต้องได้นารูโตะ ยู อาร์ เอส เอส อาร์ ให้ได้เลยเหี้ยเบียวจังวะ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็ผมวันนี้นะฮะอยู่กันในรายการเปิดการ์ด Time นะครับเป็นรายการที่ผมจะมานั่งเปิดการ์ดนารูโตะให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเป็นจุดจบของโอ้โหเรียกจุดจบเลยเหรอวะเรียกว่าเป็น อี พี สุดท้ายของกล่องเขียวแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราเปิดกันมาแล้ว อี พี นี้ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเออเออเดี๋ยวกูให้ดูอ่ะนะฮะแม่งหนาเหมือนหนังสือเรียนที่เราไม่อยากจะอ่านเลยโขหัวทีนี่แตกนะฮะกูบอกเลยเด็ดเอาหนังยางมัดหน่อยปาทีนี่แตกแน่นอน ซึ่งจาก อี พี ที่แล้วนะครับเราได้ตัว ซี พี ไปแล้วนะครับผมซึ่งก็คือโอบิโตะนะครับร่างเซียนของวิถีนั่นเองนะครับผมหรือว่าสิบหางนะฮะเออมันก็จะเออก็เท่นะเอาจริงๆเออมันเท่มากเลยนะแต่ว่าตอนนั้นผมคาดหวังนารูโตะมากเกินนะครับตอนเปิดมามันก็เลยแบบ ก็อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้เราจะมาเปิดซองทั้งหมดหกซองนะครับผมซึ่งแต่ละซองมีอะไรบ้างดูมาทุกคลิปก็น่าจะรู้แล้วมั้งก็จะประกอบด้วยการ์ด rank อาร์ สามใบนะครับผมก็ลุ้นตัวละครเอาเลยนะฮะแต่นี่กูเอามากวนตีนเฉยๆนะฮะเป็นแบบ triple กาละนะครับแล้วก็จะมีการ์ดลุ้นดวงนะครับผมซึ่งอันนี้จะอยู่ใบท้ายเลยนะฮะซึ่งมันไม่ได้มีอะไรนะครับผมซึ่งข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่าเออถ้าเราสะสมกี่ใบกี่ใบมันจะมีแลกของได้นะครับผมซึ่งกูก็ไม่รู้จะไปแลกที่ไหนนะเพราะว่ากูก็มีแม่งเยอะเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวกูให้ดูโอ้โหเรียกได้ว่ากูจะสะสมแทนการ์ดนารูโตะอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าใบลุ้นเราได้ใบนี้นะครับผมมันเป็นรูปเข็มกลัดใช่ไหมเราก็จะได้เข็มกลัดทันทีนะครับผมซึ่งกูซื้อทั้งกล่องนะฮะก็ไม่ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะมันเอาไว้สำหรับคนที่แบบว่าขายเป็นทีละแพ็คอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ให้คนมาเปิดใครเปิดได้อันนั้นก็เอาเข็มกลัดไปแต่ว่านะฮะกล่องนี้ของเรานะฮะ ซี พี ออกแล้ว ยู อาร์ ยังไม่ออกมันอาจจะอยู่ในหกซองนี้ก็ได้หรืออาจจะไม่อยู่นะฮะ <laughs> ถ้าไม่อยู่นี่ฮาเลยนะป่ะโอเคผมว่าเราบ่นกันมาเยอะแล้วนะครับได้เวลาเปิดแล้วก็จะเปิดนะฮะเราสับซองกันก่อนนะครับผมเรียกได้ว่ามันจะได้ random นิดนึงนะฮะคือยังไงมันก็ random อยู่แล้วป่าวะใช่ไหมเออนะครับแต่ว่าเรา random ใน random อีกทีนะซึ่งผมจะเปิดไล่จากตรงกลางไปเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งเลขหกมันไม่มีตรงกลางนะฮะก็เรียกว่าซองไหนก็ซองนั้นแล้วกันว้า ยู อาร์ มันต้องออกแล้วคืออย่างน้อยอ่ะไม่ ยู อาร์ หรือ ยู อาร์ ได้ตัวอื่นไม่ว่าเว้ยแต่อย่างน้อยกูขอ เอส เอส อาร์ นารูโตะทีดิไอ้เหี้ยคือมันไม่ได้เลยอ่ะหนึ่งสองสามตัวแรกฮะโอ้โหพูดถึงนารูโตะฮะเมียมาเลยเมียตามกลับบ้านและใบที่สองโอ้โหใบที่สามโอ้ยโอบิโตะมากูมาแบบไวๆใบลุ้นได้เป็นเฮ้ยจิระยะว่ะงอโอ้โหมีเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยสวยนะเนี่ยโอ้โหจิระยะนี่เราไม่เคยได้เป็น เอส อาร์ เลยนะโอ้ดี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 ถึงแม้จะเป็นแค่ เอส อาร์ นะฮะแต่ก็ยังสวยแม่เปิดซองแรกมาใจกูเริ่มชื้นละได้ตัวแบบกูก็อยากได้อยู่แหละเอาไว้เก็บสะสมนะครับผมซึ่งแน่นอนฮะซองกลางแทมแทมแทม ว้าบได้มาเป็นนารูโตะอีกแล้วใบต่อมานั่นก็คืออ้าว double นารูโตะไอไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ขอนารูโตะแหละแต่กูไม่ได้อยากได้มึงซ้ำไงเข้าใจปะกูมีมึงน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบใบแล้วเนี่ยตอนเนี้ยใบต่อมาฮึบโอ้โหมาทั้งผัวทั้งเมียเลยมึงและใบลุ้น เอ้า ยู อาร์ มาเชอะเอาเอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ยู อาร์ มาฮะโอ้โหได้เป็นคางูยะนะคุณแม่กูได้ผัวกูได้เมียแล้วก็ได้แม่นะฮะอะไรอะ ยู อาร์ มันไม่ค่อยสวยเลยอะโอ้โห แบบนี้กูเรียกว่าเกลือได้ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูถ่ายเป็นคลิปให้ดูเลยคือมันก็สวยนะฮะแต่ว่าเออเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเฮียเอ้ยมึงไม่มีตัวอื่นดีๆกว่านี้หรอก <laughs> ไอ้ห่าหลังการ์ดนะฮะก็จะเหมือนกับตัวทั่วๆไปเลยนะครับผมส่วนหน้าการ์ดมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบเออมันจะมีความขอบนะฮะมีสีเงินสีทองตรงตัวอักษรตรงตามขอบตัวอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับการ์ดปกติเนี่ยนะครับโอ้เรียกว่ามันก็ต่างกันชัดเจนนะเอ้ยกูเห็นเขาเปิด ยู อาร์ กันเขาได้นารูโตะกันเฮียกูได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ได้แต่ฝั่งโกงหมดเลยสัตว์เอ้ยให้กูได้ตัวพระเอกกับเขาบ้างเถอะก็จริงๆก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะฮะเพราะว่า ยู อาร์ กับ ซี พี มันออกไปแล้วนะครับผมจากนี้เราก็ลุ้น เอส เอส อาร์ ไปแล้วกันเฮ้ยเราอาจจะได้ เอส เอส อาร์ นารูโตะได้นะเว้ยเฮ้ยผมเชื่อว่าวันนี้ผมต้องไม่เกลืออย่างน้อยกูต้องได้นารูโตะ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ผมเชื่อผมสัมผัสได้อิทาจิใบต่อมานารูโตะเฮ้ยนารูโตะตัวนี้มาเฮ้ยเมื่อกี้นารูโตะตัวนี้ออกแล้วได้ ยู อาร์ นะแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่าเดดาระไม่เกี่ยวฮึบ ฉลาม มึงมึงเป็นคนเรียกมันมาใช่ไหมเนี่ยนี่นี่เพื่อนมึงใช่ไหมมึงมึงมึงอยากมีเรื่องไอ้สัตว์ฮะ
เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูแม่งได้แต่ตัวโกงจริงวะไอ้สัตว์ไอ้หน้ากูมันดูตัวโกงขนาดนั้นเลยวะสามซองสุดท้ายซองกลางกูเปิดกับหัวกับหางบ้างไอ้เหี้ยแม่งมันอาจจะได้ลุ้นเรียกได้ว่าจากโชคร้ายเป็นโชคดีอ่ากูต้องเปิดไงกูต้องเปิดงี้ใช่อ่าเรามาจากทางนี้แทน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 โอ้นารูโตะซึ่งวันนี้เรามีแล้วนะครับมีหลายใบแล้วด้วยนะใบต่อมาอึ๊บโอ้โหได้เมียอีกแล้วมาทั้งผัวทั้งเมียอีกแล้วฮะ เพราะฉะนั้นอ่าเพื่อนมาเพื่อนมาทำไมวะอ่าเพื่อนมาเพื่อเพื่อนมาแล้วยังไงโอ้โห ตากุละผัวเมียเพื่อนเพื่อนนี่มันเซ็ตผัวเมียเพื่อนเพื่อนนี่หว่าคืออะไรวะ เราเดินทางมาถึงสองซองสุดท้ายแล้วนะฮะโอ้โหก็ตื่นเต้นนะครับถามว่าผมลุ้นอะไรเนี่ยเหรอผมก็ต้องลุ้นนารูโตะ เอส เอส อาร์ สิวะมันต้องออกสิสักใบหนึ่งมาขวาร้ายซ้ายดีกูยังเชื่อมั่นในซ้ายกูเปิดเหมือนเดิมดีกว่าเฮียกูขี้เกียจเอาจากใต้ซองป้าบมา อันนี้เมียเพื่อนป้าบมาอันนี้มีเมียหรือยังก็ไม่รู้แต่มีลูกแล้วเอองงล็อกลีแบบนี้ล็อกลีแบบนี้ก็ต้องการละฮะซึ่งไม่เกี่ยวและใบลุ้นของเราได้แก่ฟับเฮ้ยนารูโตะ เอส อาร์ นะเป็น เอส อาร์ นารูโตะนะฮะกำลังใช้กระสุนวงจักรนะครับผมก็เฮ้ยเอาจริงสวยนะเออนะฮะก็สวยกว่าอันแล้วอ่ะอันแล้วนี่คือแบบ <laughs> เออเนี่ยอันนี้มันแลดูจะเข้าท่ากว่านะครับผมเรียกได้ว่าเก๊กท่าซะหล่อเลยเฮ้ยโอเคโอเคอย่างน้อยผมได้ เอส อาร์ นารูโตะเพิ่มอีกตัวนะเฮ้ยได้ เอส อาร์ แล้วเนี่ย ซองสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องได้ เอส เอส อาร์ สิวะสักทีเถอะสิขอละซองสุดท้ายของตำนานกล่องเขียวเรามีแก้วเขียวเรามีกล่องเขียวและเราก็มีใบเขียวไม่ใช่ <laughs> ฮ่าแล้วมึงมึงตลกอะ ใบแรกอ่ะเมียมาอีกแกไอ้เหี้ยเมียนี่มาเก่งเหลือเกินนะในเรื่องนี่แทบไม่โผล่นะแต่พอมาอยู่บนการ์ดได้โผล่มาบ่อยเหลือเกินโอ้โห เมียแล้วก็ดับอ้าว double เมียวะเฮ้ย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 แบบนี้เนี่ยแปลว่า มันจะต้องได้การ์ดดีหรือเปล่าเนี่ยโอ้ คนไม่มีเมียแต่มีลูกและการ์ดใบสุดท้ายของเรานั่นก็คือ เดอิ ดาระ ก็อย่างน้อยเป็น เอส เอส อาร์ นะเออก็สวยดีนะฮะแม่แต่ว่า จังหวะท้ายๆเนี่ยกูคาดหวังแล้วไงคือกูอยากได้นารูโตะแล้วไงไอ้เหี้ยคือ อี พี แรกๆเฮ้ยได้อะไรกูก็ดีหมดแหละแต่พอเปิดไปเปิดมาเอ๊ะนี่มันการ์ตูนเรื่องอะไรกันแน่วะเนี่ยแม่งพระเอกไม่ออกเลยสัตว์แม่งออกแต่ไอ้เด็กอ้วนนี่อย่างเดียวเลย ก็ถามว่าเกลือไหมนะครับผมว่าก็ไม่เกลือนะแต่ผิดหวังนิดนึงผมอยากได้การ์ดนารูโตะให้มันเยอะกว่านี้คือเรามีการ์ดนารูโตะไม่กี่ลายเองนะเรียกว่าไม่น่าถึงห้าลายด้วยซ้ำนะครับผมเออนะก็ปิดตำนานไปสำหรับกล่องเขียวนะฮะเป็นไงกันบ้างนะครับกล่องนี้สำหรับเพื่อนๆรู้สึกเกลือกันหรือเปล่านะฮะก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถ้าอยากให้ผมทำต่อเนี่ยนะอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมานั่งสรุปเลยนะครับว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับพร้อมกับเออไอ้เหี้ยกูแม่งเพิ่งโยนทิ้งไป นี่นะฮะซึ่งมันเป็นแฟ้มอัลบั้มนะครับที่ผมจะไว้สะสมการ์ดนั่นเองนะซึ่งตอนนี้มันก็ยังโล่งๆอยู่นะคือพอดีผมรอเอ่อทำคลิปให้มันครบก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาใส่เนาะเออมันจะได้แบบว่าเรียงตัวกันแบบสวยงามผมว่าการ์ด rank R เนี่ยผมน่าจะยังได้ไม่ครบด้วยนะเออมันอาจจะมีอีกปะผมว่ามันน่าจะมีอีกมันน่าจะมีตัว rank R ที่แบบหายากๆอยู่นะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ในกล่องนี้ก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมหรือว่ามันครบแล้วผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ถือว่าผมก็แอบแอบผิดหวังนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าการ์ดนารูโตะเนี่ยมันออกน้อยไปหน่อยเนี่ยครับผมผมอยากให้มันมีเยอะกว่านี้ผมอยากให้แบบเปิดแฟ้มมาหน้าแรกนารูโตะวางเรียงกันแบบครบๆมีหลายโพสหลายท่าอะไรเงี้ยนะครับมันน่าจะมีเยอะอะเออแต่ดวงกูมันไม่สมพงษ์อะไอ้ห่ากูแต่งตัวมาแบบจัดเต็มขนาดนี้โต๊ะกูจัดเต็มขนาดนี้แต่กูได้ตัวร้ายหมดเลยไอ้สัตว์นะเอาเป็นว่ารอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ดูทีละตัวกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้ามานั่งดูในคลิปนี้นะฮะ ไม่ได้แน่นอนเนี่ยเพราะมันเยอะมากเลยเนี่ยเนี่ยฮะ ไอ้เชี่ยแม่งหนากว่าเดิมขึ้นมาเยอะเลยนะเออนี่ยังไม่รวมการ์ดที่ผมเออใส่ตัวเออเขาเรียกอะไรนะซองใส่อ่ะเนี่ยพวกเนี้ยพวก ซี พี ที่ผมเปิดใน อี พี ที่แล้วนะครับหรือว่าพวก เอส เอส อาร์ สวยๆนะครับผมก็จะใส่นี่ไว้นะครับผมเดี๋ยวเราก็เอามาใส่ในตัวแฟ้มให้หมดเลยแล้วกันนะเพราะว่าเซตนี้มันก็ไม่ได้มีการ์ดที่กูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูจะต้องเอามันออกมาเล่นนะไอ้เหี้ยให้มันอยู่ในแฟ้มไปแหละก็เป็นว่าเราติดตามกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใน อี พี ต่อๆไปแล้วกันนะครับผมใครอยากไปดู อี พี ก่อนๆเนี่ยท้ายคลิปเรามี playlist แปะไว้นะครับผมอยากไปดู อี พี เก่าๆก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ